ในที่สุด Minecraft ก็มีการอัปเดตกันเกิดขึ้นแล้ว โอ้ my god ดูปุ่มนี้สิ มันช่างน่ากดซะเหลือเกิน กดซะเลย อัปเดตแล้วเย
แต่ถ้าว่าก็เศร้านิดหนึ่งตรงที่
้
Minecraft ของเรานั้นมันยังไม่รองรับเหมือนเดิม
หาไม่รองรับอะไรงั้นเหรอ
ก็นี่ไง Action and Stuff ไง ให้ตายสิ มันไม่สามารถรองรับได้อะ
เหมือนเดิมอีกแล้วเหรอทั้งที่อัปเดตแล้วนี่นะ ฉันนึกว่าแสงเงามาตัวเต็มแล้วมันจะไม่เป็นอีกแล้วอ่ะ
นี่เลยดูนี่นะทุกคนกด add เข้าไปแล้วนะ แล้วก็ทำการเนี่ยเพิ่มไปหมดเลย กดสร้างโลก Let's go นี่มันก็ไม่ได้เห็นไหม มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ให้ตายสิแสงเงาฉันอยู่ไหน
แถมปุ่มปรับก็ไม่สามารถปรับได้เลยอ่ะ งั้นก็ลองเอาออกดูเผื่อจะได้ นี่เลยฮะ เราก็ทำการเปิดเกมเหมือนเดิม เอ้า วัด ได้เฉย <laughs> พอออกแล้วได้เฉยทุกคน มีใครรู้อะไรไหม คอมเมนต์ได้นะฮะ
ใช่แล้วคอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าใครเป็นเหมือนกัน